เพื่อนๆ มีใครรู้บ้าง เกี่ยวกับศาลสมเด็จพระนเรศวรมีความเป็นมาอย่างไร
เฮ้ย เราปุ๊กลุกและนิวเพิ่งจะมาทำรายงานเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เอง
ได้ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง จะได้รู้ว่าทำไมเราต้องจัดงานบวงสรวงทุกปี
ประวัติความเป็นมา ตามพงศาวดารในสมัยรัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชา เขมรได้ยกทัพเข้ามากวาดต้อนประชาชนในเขตจังหวัดนครราชสีมา สมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงมีพระบรมราชโองการให้สมเด็จพระนเรศวร เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระมหาอุปราชของเมืองพิษณุโลก เมื่อปี พุทธศักราช 2125 คุมทัพรุดหน้าเสด็จมาถึงเมืองวิเชียรบุรี และโปรดให้พระศรีธรรมรัตน์เจ้าเมืองวิเชียรบุรี และพญาชัยบาดาล เจ้าเมืองชัยบาดาล ในขณะนั้นเป็นทัพหน้าไปตีทัพเขมรของพญาละแวกที่เมืองนครราชสีมาให้แพ้พ่ายไป ในการเสด็จมาเยี่ยมเยือนชาวเมืองวิเชียรบุรีนั้น ด้วยพระศรีธรรมรัตน์และพระชัยบุรี ทั้งสองเป็นทหารเอกของพระองค์และได้ทำความดีในครั้งตีเขมรที่ดงพญากลาง พระองค์จึงเสด็จมาเพื่อให้กำลังใจและเยี่ยมชมทหารในการฝึกซ้อมยุทธวิธีในการรบ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 เป็นต้นมา ชาวอำเภอวิเชียรบุรี จะจัดงานพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นประจำทุกปีในวันที่ 25 เดือนมกราคม ซึ่งตรงกับวันกองทัพไทยณบริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์